เตือนภัยกันหน่อยค่ะอุบัติเหตุบนท้องถนนครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากการหลับในไม่ได้เกิดจากความเร็วไม่ได้เกิดจากความเมาแล้วคนขับไม่ได้ประมาทด้วยแล้วเกิดจากอะไรอะลองไปดูค่ะ
อืม
หน้ารถยุบบุบขนาดนี้
โอ้โฮ
อะไรที่ทำให้รถคันนี้อยู่ในสภาพนี้แต่ดูจากบริเวณหน้ารถแบบเต็มๆเนี่ยไม่ได้ชนแน่นอน
อ๋อ เหมือนอะไรร่วงใส่เปล่า?
ถูกต้องเลยค่ะพี่กิ้งป้ายเหล็กขนาดใหญ่
โอ้โ
อืม
ซึ่งเป็นป้ายบอกทางงานก่อสร้างอีกสองร้อยเมตรร่วงลงมาพาดทับใส่ฝากระโปรงรถกระบะคันเมื่อครู่นี้แล้วป้ายไม่ใช่เล็กๆนะ
ฮ โอ้ เออ
ตัวเสาก็เป็นเหล็กค่ะตัวแผ่นป้ายเนี่ยที่เขียนว่างานก่อสร้างกับตัวด้านล่างที่เขียนว่าสองร้อยเมตรเนี่ยก็เป็นเหล็กทั้งนั้น
แล้วมาพร้อมกัน สอง ป้ายเลยอะ
มาพร้อมกันเลยแล้วมาทั้งเสาด้วย
เออ
ล้มพาดลงมาใส่บริเวณหน้ารถกระบะป้ายทะเบียนถอถุงถอสันฐานเจ็ดสิบกทมค่ะ
อืม
โอ้โหแล้วถามว่าร่วงมาจากไหนไม่ได้ร่วงมาจากฟ้าแน่นอนร่วงลงมาจากบริเวณสะพานพระรามสี่ตกลงมาปุ้งแล้วก็พาดใส่รถกระบะแถวแถวบริเวณปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด เก้าทับหนึ่ง ค่ะตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทั้ง
ค่ะ
อืม
น้ำหนักเสาบวกกับความสูงที่ร่วงลงมาจากบนสะพานโอ้โหถ้าพาดลงตรงห้องโดยสารเนี่ยเป็นห่วงพี่คนขับจริงๆจากการตรวจสอบค่ะภาพจาก Google Map ก็พบว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ป้ายบอกทางงานก่อสร้างจะร่วงลงมาเนี่ยมันเคยอยู่บนสะพานจริงๆค่ะ
อ
อืม
ซึ่งก็เป็นสาเหตุชัดเจนว่ามันร่วงลงมาจากบนสะพานแล้วถามว่าเกิดจากอะไรล่ะสังเกตดีๆค่ะเนี่ยเห็นไหมตรงแดงๆตรงก้านเสาเนี่ย
า อะไรอะไรมัน สนิมเหรอ?
สนิมค่ะพี่กิ้ง
โอ้ตายแล้ว
พอสนิมมันกัดกร่อนป้ายก็ผุพอผุปุ๊บลมแรงช่วงนี้ฝนตกค่ะป้ายก็เลยร่วงลงมานะคะจนรถกระบะเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างไรก็ตามเนี่ยที่ผ่านมาบริเวณจุดนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่มีการเกิดสิ่งของต่างๆร่วงลงมาจากบนสะพานมาใส่รถชาวบ้านที่ขับผ่านไปผ่านมาเกิดมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว
อืม
อืม
อืมแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขแบบชัดเจนสักทีนะคะก็เรียกได้ว่าสะพานพระรามสี่เนี่ยสูสีคู่แข่งกับพระรามสองเลย
โอ้โฮ
โอ้ฟังแบบนี้ไม่สบายใจนะ
ไม่เอาสิ เออ เอาความปลอดภัยเป็นหลักดีกว่านะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยตรวจสอบทุกป้ายเลยที่อยู่บริเวณพระรามสี่ตรงนี้นะคะเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครั้งนี้เคราะห์ดีที่ไม่มีใครเจ็บมีแต่ทรัพย์สินที่เสียหายค่ะ
อืม ครับ
อืม